สวัสดีค่ะ มาตามหา soulmate กันนะคะ ราศี มิถุนธาตุลมค่ะ ราศีธาตุลมค่ะ ดินน้ำลมไฟครบนะคะ แล้วก็จะไปต่อที่ดินน้ำลมไฟค่ะ ราศีธาตุลมค่ะวันนี้ ตามหาคนรักเก่าและคนรักใหม่นะคะ ตามหา soulmate นะ เราก็อยากจะรู้เรื่องของคนเก่านะ และคนใหม่ที่จะเข้ามาค่ะ ขอบคุณท่านสมาชิกเก่าและใหม่และที่ติดตามตามติดเป็นกำลังใจกันเสมอนะคะ ทั้งที่การกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณท่านสมาชิกมากมายและ เพื่อนๆทุกท่านนะคะ มีความสุขมีความหวังมีกำลังใจค่ะ เป็นการอ่านภาพรวมของไพ่ทาโร่ กับ โหราศาสตร์ไทยค่ะ เชื่อมโยงกันไปค่ะ เพื่อ การ เข้าให้ ตรงจุดมากที่สุดนะคะ กับการดำเนินชีวิตต่อไปค่ะ คิดบวกโลกสวยนะคะ มีความหวังมีกำลังใจต่อไปค่ะ เป็นการอ่าน ให้กับทุกท่านเป็นการวางแผนชีวิตนะคะ ไม่เจาะจงไปที่ใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ที่ตัวตนของชาว ราศีมิถุนธาตุลมค่ะ ในเดือน กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจารย์ยุ้ยอ่านดวงดาวของ วันที่ดาวย้ายราศีเข้าสู่แต่ละราศีนะคะ เริ่มที่การงานก่อนเลย การงานนี้ ก็ มีธุรกิจเล็กๆเป็นของตนเองนะคะ กรรมะการงานค่ะ ดาวพฤหัสนี้ย้ายมาอยู่ในเรือนมรณะนะคะ มรณะมรดก ได้มรดกใหญ่โตเลยค่ะพฤหัสย้ายมาอยู่ในเรือนมรณะ ที่ดาวเสาร์รออยู่แล้ว กรรมะการงานอาชีพนะคือดาวพฤหัสนะคะและเป็นดาวคู่ครองคนรักคู่ค้าด้วยนะคะปัตตนิ พระพฤหัสก็คือผู้ใหญ่ความสติความมีสติปัญญาสุขุมรอบคอบ ย้ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยานะคะมาเจอกับดาวเสาร์ที่อยู่ในเรือนมรณะมรดก คำว่ามรณะมรดกก็คือ การจบสิ่งหนึ่งก็เริ่มต้นอีกสิ่งใหม่นะคะมีความหมายได้หลายอย่างนะคะเสาก็คือของเก่าแก่ด้วยนะคะ ก็ การงานนะคะก็ เกิดการเปลี่ยนแปลง อีกครั้งหนึ่งของชีวิตนะคะในรอบ สามสิบ ปีต่อมานะคะเสาอยู่ในเรือนมรณะ จบสิ้นสิ่งหนึ่งก็เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะยังมีวันเวลาที่ เหลือที่จะปรับเปลี่ยนชีวิตตนเองใหม่เพื่อฟ้าเปิดสดใสนะคะธุรกิจการงานนี้ก็ มั่นคงค่ะมีการเงินเข้ามานะได้ กองเชียร์สนับสนุนการเงินรายได้นี้ ก็ ดาวเจ้าเรือนการเงินนะก็ไปทับลัคนา ได้การเงินจากการที่ ตนเองได้มีคู่ค้าก็ได้คู่เป็นผู้ใหญ่กว่าคู่นั้นก็ไปเจอคู่มีตำหนินะคะของเก่าแก่เป็นมรดกตกทอด นะก็ เขามาสนับสนุน ได้คู่ที่มั่นคงมาสนับสนุนธุรกิจเล็กๆของตนเองได้คู่เป็นพ่อไม้นะพ่อไม้นั้นก็ มีลูกติดมาด้วยนะคะเกตนะคะดาวเกตคือคือกองเชียร์ตัวกระตุ้นนะคะเป็นการเงินรายได้นะได้มาเป็นของแถมนะคะเกตเล็งไปที่ดาวเสาร์และดาวพฤหัสนะก็ได้ จาก การเงินนะจากคู่นะที่ เป็นผู้ใหญ่กว่านะคะตนเองการงานนั้น ก็ได้ทำงานเก่าที่ทำมายาวนานก็ต่อยอดต่อไปรุ่งเรือง The Sun นี่ก็คือยศศักดิ์ตำแหน่งของตนเองนะคือดาวเจ้าเรือนสัจชะ ดาวเจ้าเรือนสัจชะดาวอาทิตย์ก็ย้ายตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยาไปอยู่ในเรือนพันธุก็ทำงาน ยศศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่นี้ก็ work from home นะก็ มีครอบครัวด้วยนะคะตนเองก็คือดาวพุธพูดคุยติดต่อค้าขายความคิดนะก็มีหน้าที่ยศศักดิ์ ตำแหน่งตามวันเวลาก็ได้ มาทำกับครอบครัวมีครอบครัวก็ได้คู่ที่มาสนับสนุนได้คู่มีตำหนินะคะ มีดาวอังคารย้ายมาอยู่ในเรือนพันธุก็ผูกพันมีครอบครัวดาวอังคาร ก็คือลาภะลาภลอยฟุกคลุกนะคะมีดาวมฤตยูอยู่ด้วยก็คือเกิดการเปลี่ยนแปลงของชีวิตในเรื่องลาภผล ดาวอังคารย้ายตั้งแต่หกกันยามาอยู่ในเรือนพันธุก็มีคู่นะคะอริอุปสรรค ปัญหาก็คือการมีคู่ ก็ตนเอง การมีคู่นั้นก็ยอมรับการเปลี่ยนแปลงของชีวิตนะคะได้คู่มาสนับสนุนชีวิต ให้เปลี่ยนแปลงใหม่นะได้คู่ ที่ มีโอกาสได้แต่งงานกับคนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลอันนี้พูดโดยรวมนะคะคนต่างถิ่นค่ะ ก็มีตำหนิคนคนนั้น ชาวราศีมิถุนเองก็ต้อง ไม่ขัดแย้งกับผู้มีอำนาจเหนือกว่านะเข้ามา อุปถัมภ์สนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่าง ให้สดใสรุ่งเรือง นะ ไม่ขัดแย้งกับครูบาอาจารย์กับผู้ใหญ่นะคะก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงของชีวิตกับปรับเปลี่ยนตนเองได้ก็รอดปลอดภัยในสถานการณ์ที่ โลกเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะ ก็เปลี่ยนตนเองตาม จึงจะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะที่มีปัญหาก็เรื่องของอารมณ์นะตนเองนั้นก็ ปรับเปลี่ยนอารมณ์ใหม่นะคะดาวพุธไปอยู่ในเรือนพันธุก็คือ เกี่ยวข้องกับความเจ็บป่วยด้วยนะคะอริดาวอังคารอริคือเจ็บป่วยพุธ กับอังคารมาอยู่ในเรือน พันธุ นะก็ จะมี เหตุการณ์ให้ตนเองได้ปรับเปลี่ยนตนเองใหม่ นะ ได้คู่เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะผ่านการหย่าร้างมานะก็ มีเกณฑ์ได้ เปลี่ยนชีวิตใหม่ก็จะมั่นคงรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะมีพลังในการ ทำสิ่งเก่าๆงานก็ได้ทำงานเก่าก็ โชคดีมีความสุขกับการยอมรับการเปลี่ยนแปลง Temperance สุภะนะก็คือการได้คู่นะ ราหูอยู่ในเรือนดาวเจ้าเรือนสุภะนะการเปลี่ยนแปลงก็ได้คู่เป็น คนอีกถิ่นที่หนึ่งที่มาสนับสนุน ราหูอยู่วินาศก็ได้คู่ณแห่งหนตำบลไกล นะก็มาสนับสนุน ราหูอยู่ในเรือนสุขนะ ห่างไกลได้คู่ห่างไกลก็มาสนับสนุนชีวิต เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ลาภผล จากการที่ลงทุนนะก็ได้คู่มีการแต่งงาน นะก็ได้รับความรักประสบความสำเร็จกับการมีคู่ค่ะ รักเก่าจากไปไม่ลานะรักเก่านี้ก็ได้แต่แอบรักนะลับๆล่อๆไม่เปิดเผยนะ เป็นบุคคลที่ขยันขันแข็งในการเป็นชาวส่งนะ เป็นบุคคลที่ ติดต่อกับผู้คนนะก็แอบส่องนะเป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่ง นะ เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลสติปัญญาดีค่ะ มีหัวคิดเริ่มแต่ไม่เริ่มทำนะเพราะใช้ชีวิตเรื่อยๆเอื่อยเฉื่อยไปพักร้อนอยู่ใกล้แหล่งน้ำการเงินติดขัดค่ะ หวังว่า จะได้พบหญิงชายในฝันเนี่ยพบแล้วไม่คาดคิดแต่ไม่คิดจะลงมือทำหรอกค่ะได้แต่ ส่องนะ รักออนไลน์ของ คนเก่านี่นะคะเป็นชาวส่องไปแล้วค่ะ เป็นคนที่ มีปัญหาในเรื่องคู่นะขัดแย้งในเรื่องคู่ เป็น คนอีกถิ่นที่หนึ่งนะใช้ชีวิตเรื่อยๆณ ต่างถิ่นแดนไกลค่ะมีปัญหาเรื่องคู่ รักเก่าจากไปไม่ลาไม่ลาแล้วค่ะยังเป็นชาวสองมีปัญหาติดขัดเรื่องการเงินนะถ้าปรารถนาคู่จะมาช่วยเหลือเนี่ยก็ ต้อง ใช้สติปัญญาความสามารถของตนเองนะหลักแหล่ง ที่แห่งหนตำบลไกลทำมาค้าขายค่ะมีปัญหาติดขัดทั้งเรื่องการเงินและเรื่องคู่ค่ะ รักใหม่จะมาเมื่อไรอันนี้รักใหม่มาแล้วนะรักใหม่นี่ก็คือ ได้คู่คู่นี้ก็ได้แต่งงานกันค่ะ คู่จากอดีตชาติค่ะ สิ่งที่ปรารถนาอยากจะได้นั้นไม่ได้นะไม่ได้คู่ที่เฉยเนี่ย เงียบๆเป็นคนไม่ค่อยพูด ได้แต่เป็นชาวส่อง คู่ที่ได้มานี้นะคือคู่ที่ Justice ปุตตะให้ความรักเต็มที่เลย ไปพบกับ คนที่ลึกลับเร้นลับไม่ใช่นะเกิดการเปลี่ยนแปลงมาแล้วลาภผลที่ได้นั้นก็ มีครอบครัวนะเกิดความมั่นคงทาง หลักทรัพย์ที่อยู่อาศัยโรงงานโรงใหญ่โตสวยงามโออาค่ะ เกิดความมั่นคงกับการได้จดทะเบียนสมรักสมรส กับคนในอดีตชาตินะคู่คนเก่าค่ะ สิ่งที่ไม่ได้นั้นก็เป็นเพราะผลบุญกรรมนะนี่ได้คู่แต่งงาน แต่คู่อีกคน ก็ เป็นเพียงเพื่อนนะเพื่อนทางไกลค่ะ เพื่อนเก่าอ่ะก็ไปพบกับ คนที่ขึ้นคานนะมีปัญหาเรื่องคู่ อรินะอุปสรรคปัญหานะคู่นั้นนะรักใหม่นะไปเจอคนผ่านการมีคู่มาแล้วนะอุปสรรคปัญหา ของตนเองชาวมิถุนนะอริ ดาวอังคารแล้วก็เป็นดาวราพะด้วย ก็ได้ทำการงาน ที่ได้คู่นะอุปสรรคปัญหาในเรื่อง การ ขยันขันแข็งนี้ ต้องได้คู่มาช่วยเหลือ ดาวอังคารอยู่ในเรือนพันธุนะตนเอง ก็ได้การเงิน ได้มรดกของเก่าแก่ตกทอดมาเป็นคู่จากอดีตชาติค่ะ มาชดใช้หนี้กรรมเก่าร่วมกันนะ คู่ในปัจจุบันเขาก็ยังมาให้บ้านหลักทรัพย์หลักทรัพย์รถที่ดินและความรักนะการเงิน ได้คู่ เป็นคนที่มีฐานะนะได้จดทะเบียนสมรสกัน ก็ เขามาให้ ทุกสิ่งนะคะที่ ปรารถนานะ ก็ไม่ทั้งหมดนะนะก็คู่คนเก่าเนี่ยต้องมาชดใช้ หนี้ให้เขานะเพราะว่าปลูกทุเรียนจะได้มะม่วงคงไม่ได้นะทำอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้น ก็เป็นผลบุญสัมพันธ์กันนะคะไม่มีเหตุบังเอิญค่ะเป็นเหตุผลบุญ กรรมที่เราทำไว้นะก็ต้องมา ใช้ชีวิตร่วมกันนะเขาให้ทุกอย่างนะคนไกลเนี่ยคนเฉยเงียบนะคนที่มัวแต่ดูคนอื่นเขาก็ได้แต่รักและคิดถึงแอบรักกันเงียบๆนะแอบรักกัน นะก็เป็นเพื่อนกัน ก็รักใหม่นี้ก็ได้คู่ ผ่านการมีคู่มาก็เป็นเพื่อน ที่ดีต่อกันแล้วนะก็ไม่ต้องไปคิดเศร้ามองหาหนทางกับคนที่เงียบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาเป็นชาวสองค่ะ อันนี้ ตนเองก็ รักใหม่มีนะแต่เป็นรักใหม่คู่จากอดีตชาตินะตามมาชดใช้ หนี้กรรม นะก็เลือกเขาแล้วนะเขามาให้ธุรกิจมั่นคงแต่งงานมีคู่แล้วค่ะ อันนี้ก็คือ ภารกิจนี้เป็นไปได้นะก็ได้เป็น นะ ยกให้เป็นหนึ่งเดียวเลยนะได้ เป็นผู้นำนะเชี่ยวชาญในงานดูแลธุรกิจเล็กๆของตนเองมั่นคง การได้มีคู่แต่งงาน ก็อุปสรรคปัญหา ก็ไม่มีนะเพราะว่าได้คู่ นะมาเจอคู่ คู่จากอดีตชาตินะ คู่แต่ปางก่อน นะ อริ การมีเจ้าของนะแม้จะไม่พอใจไม่ถูกใจ แต่ก็ต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงนะ The Lover มีรักเข้ามาให้เลือก อ่าแต่ถ้าจะเลือก คนรักเก่าจากไปไม่ลาเลือกไม่ได้ค่ะ อ่าเพราะว่าตนเองนั้น ชอบใช้ชีวิตที่สุขสะดวกสบายนะ The Lover ก็คือตนเอง นะ มีดาวจันทร์ ทับลัคนาอยู่ ก็ได้การเงิน กับคนมีตำหนิคนเก่านะคนจากอดีตชาติค่ะ ก็ได้ลาภผลการเงินลาภลอยฟลุกๆเป็นของขวัญของรางวัลที่ถูกใจมาทำให้ชีวิตตนเองได้สุขสะดวกสบายมีครอบครัวนะ มีรักมาให้เลือกนะ ก็ได้พบคู่ที่ได้แต่งงานกันเพราะว่า ยังมีบุญเก่านะเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนให้กับคู่ที่มีตำหนินี่นะได้คู่มีอายุมากกว่าค่ะราชินีพระจันทร์มาทับลัคนาก็ได้การเงินจากคู่คู่เก่ามรณะ The Death นี่แหละค่ะ มรณะมรดกเล็งไปที่ดาวเกตในเรือนจันทร์ ดาวจันทร์คือเจ้าเรือนกระดุมพระการเงินรายได้มาทับลัคนาค่ะเงินทับตัวจากการที่ได้คู่มีตำหนิคู่เก่าจากอดีตชาติค่ะ mission นี้เป็นไปได้แล้วค่ะว่า รักเก่าจากไปไม่ลาไม่ลานะคะเขาเป็นชาวสองนะเป็น คนที่ใช้ชีวิตณต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลสามารถพูดได้หลายภาษานะเป็นคนเรื่อยๆอนาคตไม่รู้จะไปจบณแห่งหนตำบลใดนะคะมีปัญหาเรื่องคู่ คนไม่ค่อยพูดนะเป็นชาวสองการเงินก็ติดขัด รักใหม่จะมาเมื่อไรมาแล้วมาตามวันเวลาค่ะ ได้เวลา ของการได้ ใช้กรรมนะได้ชดใช้กรรมให้กับ คู่ที่มา เป็นคู่สนับสนุนทั้งในเรื่องธุรกิจการงานนะบ้าน หลังใหญ่รถคันโตค่ะมาเป็นคู่มามีบุตรหลานด้วยกันนะคะมาให้ชีวิตที่สุขสะดวกสบายมีครอบครัวนะมีพันธุ พุธในเรือนพุธนะตนเองก็ได้ ตนเองคือดาวพุธค่ะ ก็ได้ทั้งการเงินแล้วก็ทั้งการที่ได้บ้านได้ธุรกิจที่มั่นคง ได้ติดต่อค้าขาย มี ประสบการณ์ชีวิต ผ่านมา แล้วก็ดำเนินต่อไปนะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้นะคะครอบครัวมั่นคงนะคะ กับ คู่กับการมีคู่นะที่มาสนับสนุนสนับสนุนให้ ชีวิตเกิดความมั่นคงแม้จะ ได้คู่ ที่ไม่สมใจเท่าไหร่นะได้คู่ที่มา ตามที่ตนเอง ได้เลือกแล้วนะมีโอกาสได้เลือกคู่ดีแล้วค่ะ The Lover นี้ได้เลือกคู่ คู่นั้นก็เลือกถูกต้องแล้วคู่จากอดีตชาติค่ะ อันนี้ก็คืออ่ะมา The Lover มาตอกย้ำนะคะ อันนี้คำแนะนำค่ะให้กับ Soulmate นะคะ รักเก่าจากไปไม่ลาไม่ลาหรอกค่ะเป็นชาวสองชอบสองค่ะ คนเงียบไม่ค่อยพูด เป็นคนที่ คนหล่อคนสวยนะคะบุคลิกดีค่ะ อันนี้ก็ไปพบคู่กับคู่คนแก่มีอายุมากกว่านะ คนเงียบไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ คำแนะนำนะคะให้กับ ชาวราศีมิถุนนะคะเดือนกันยายนค่ะ ตนเองนั้นก็ชอบใช้ชีวิตที่สุขสะดวกสบายเป็นดาราเป็นคนชอบใช้ชีวิต ไม่ต้องรีบร้อนนะคะก็ได้พบคู่คนไกลนะคู่ที่ไม่ได้ เลือกนั้นก็คือนะรักเก่าเป็นชาวสองนะเรากับเขาก็ยังส่องกันอยู่นะ ขัดข้อขัดแย้งกันนิดๆหน่อยๆก็ทะเลาะกันนะเป็นคู่ที่ขัดแย้งนะคะ ก็ไปพบคู่ตกหลุมรักคนไกลค่ะตกหลุมรักคนเก่า ก็เป็นชาวส่องกันต่อไปนะคะหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะรักออนไลน์ การที่ตนเองได้ทำงานเก่าแก่มายาวนานนะ มีพลังในการทำงานเก่าก็มุ่งต่อไปสู้จนหยดสุดท้ายนะงานทีมนี้ทำร่วมกับทีมใครเขาก็ไม่ได้นะเพราะว่าทัศนคติ แตกต่างจากเพื่อนร่วมงานนะกลุ่มอื่นแล้วก็ทำเหมือนกันกับเราแล้วก็ทำเหมือนกันกับเขาเมื่อไม่ ลงรอยกันนะก็มีพลังก็นำไปทำธุรกิจของตนเองนะ มีธุรกิจที่มั่นคงคู่มีตำหนิ ก็ได้มรดกตกทอดของเก่านะงานนี้ก็ เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแล ผู้คนนะ เป็นงานธุรกิจที่ตนเองเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำ ก็ได้บุญบารมีเก่าได้ลาภผลมาได้ของเก่ามีค่างาน ที่ทำมายาวนานได้มรดกสืบทอดมางานเกี่ยวข้องกับสุขภาพนะงานเสื้อผ้าหน้าผม งานเกี่ยวข้องกับครีมสำอางนะ ครีมแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมนะคะทำให้สวยนะคะ หลงไหลกับ รูปลักษณ์นั่นนะคะก็คือ ตามติดมาจากอดีตชาติแล้วก็ได้ งานนี้เกี่ยวข้องกับ ผู้หญิงนะคะสืบทอดต่อไปค่ะเป็นงานเก่าค่ะก็ได้ลาภผลงานนี้ ทำต่อไปอีกยาวนานนะคะตนเองก็มุ่งไปในเรื่องธุรกิจของตนเองไม่ต้องไปขัดแย้งกับใครนะคะอันนี้ก็คือการเป็นตัวของตนเองก็วางเฉยบ้างนะ วางเฉยกับ คนรักใหม่นี้ด้วยนะเพราะว่า นะไปเจอคนเงียบนะเขาไม่ค่อยพูดเขาชอบอยู่ในมุมของเขาอย่างน้อยเขาก็เป็นเพื่อนที่มาสนับสนุนให้ชีวิตได้ มีความมั่นคงต่อไปนะ ก็ นะไม่ถูกใจบ้างแต่ก็ อย่างน้อยก็มาทำให้ชีวิตสุขสะดวกสบายนะ The Lover นี่ก็คือตนเองนั่นแหละนะ The Lover ดาวพุธไปอยู่ในเรือนพันธุก็ได้หลักทรัพย์พันธุครอบครัวชีวิตสุขสะดวกสบาย มีที่หลักแหล่ง สวยงามโออารุรานะก็ทำในบ้านเรือนนั่นแหละทำเกี่ยวข้องกับเสื้อผ้าหน้าผมครีมสำอางทำให้รูปร่างองค์เอวเอวบางร่างน้อย นะ ตนเองก็ อ้วนๆหน่อยนี่ก็ ให้ได้ได้เป็นหัวหน้านะดูแลธุรกิจ มีบริวารมาสนับสนุน The Lover นี่ก็ ดาวพุธคือตนเองนะมีดาวจันทร์ทับลัคนะก็ได้การเงิน จากงานที่ทำมายาวนานนี่นะงานเสื้อผ้าหน้าผมงานสุขสุข สุขสบายดีค่ะ ได้คู่นะ ได้พบรักนะรักเผื่อเลือกนั้นก็ได้คู่จากอดีตชาตินะคู่คนเก่าคนแก่ตามมาจากอดีต นะมา ได้คู่ที่มารักจริงหวังแต่งนะคะ ดาวพุธตนเองอยู่ในเรือนพุธพันธุนะก็ได้มีครอบครัว มีหลักแหล่งมีอสังหาริมทรัพย์ ของตนเองร่วมกับ ญาติสนิทมิตรสหายนะตนเองก็ได้ มีวิชาความรู้ มาร่วมกันกับบุตรหลานบริวารนะธุรกิจนี้มั่นคง รุ่งเรืองค่ะเดือนกันยายนนี้ค่ะ ยาวไปถึง ยี่สิบแปด กันยายนนี้ก็ จะ ได้ทำในสิ่งเก่านะคู่นี้ก็คนเก่า เป็นเพราะ ผล บุญกรรมสัมพันธ์กันนะจึงได้มาร่วมใช้ชีวิตกัน ใช้หนี้กรรมเก่าค่ะ